เปรี้ยว ใครกดกิ่งอ่ะ เจ๊เอารู้อุ๊ย เอ๊ะเมื่อกี้ใครนะ แอบส่องหน่อยดีกว่ามองไม่เห็น ตัวเล็กมากเลยเราเนี่ย เลยเดี๋ยว โอเคงั้นเปิดเลยก็ได้ไปได้ไปเอโอ ฮันแน่สวัสดีขอดูห้องหน่อย เดี๋ยวว่าเข้าไป รอแป๊บนึงโอเคอุ้ยสวยยันนี่เนี่ยโอ้ยสวยอ่ะเปิดไฟโอเค ดีใช่ กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูหน่อยสิ โอ้ย1 ทุ่มแล้ว อาบน้ำสิ งั้นอาบน้ำก่อนก็แล้วกันนะโอเค อาบน้ำเลยท่าน โอเค โอ้ ย ฮ่า I am sing a song มาตรีเฮล ซิงกี้โอโอซิงกี้โอโอซิงกี้อะไรโอโอ เออ Play now Roblox อ๋อเกม Roblox งั้นเหรอชอบ เคยเล่นอยู่ สงสัยท่านอาบน้ำอยู่มั้งช่างมันเถอะ เฮ้ย เล่นดูอะไรดีเนี่ย หรือว่าจะเล่นดีเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดับบัมบัมบูริยอ อะไร การเพิ่มห้องอย่างนี้เหรอท่านเป็นท่านอย่างไงล่ะ ปิดไฟดีกว่านะไม่ดีกว่า เปิดไฟดีกว่า โอเค ทำอะไรดีเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน สงสัยน่าจะ ร้อนเกินไปแล้วมั้ง เพราะว่าถ้าชอบอาบน้ำร้อนไงก็เลยอาจจะร้อนนิดนึงอ่ะ โอ้ยังร้อนไม่หยุดเลย โอ้ย ท่านยังร้อนไม่หยุดเลย ท่านยังร้องไม่หยุดเลย ซิงกี้โอโอซิงกี้โอโอ ซิงกี้อะไรอยู่ระบบ จุดข้าง เสร็จเอาใครเปิดประตูเอ๊ะฮัลโหล ฮัลโหล นางอะไรอยู่ไปอาบน้ำได้แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวไปอาบ
โอเคก็ได้ก็ได้ โอเค โอ้ยอาบน้ำสบายสบาย โอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว นั่นดาดา เปิดประตูดีกว่า จริงจัง เฮ้ย อ้าวยังไม่ไปไหนเหรอ ฮัลโหล ไปนอนละ ไปนอนละ เฮ้ยอ้าวกลับมาเป็นเหมือนเดิมละอ่ะ S A S O O R S ข้ามันจำกัดไม่สามารถสื่อสารกับใครได้ อ้าว นอนยังโอเคนอนละ นอนละ โอ๊ยตกเหรอเนี่ย โอ้ยบลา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 เออตื่นได้แล้วฮัลโหลตื่นได้แล้ว ใครตะโกนได้โอ๊ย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  เออขอโทษทีนะที่ตกใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ไปบ้านเราหรือเปล่า กี่โมงแล้วตีหนึ่งโอเคตีหนึ่งใช่ไหมงั้นไปก็ได้ โอเคงั้นเตรียมของให้เรียบร้อยก็แล้วนะ โอเค ไปด้วยดีกว่า โอเค งั้นมันรอข้างนอก เดี๋ยวรอข้างนอกนะโอเค เอ้ย ลาลาลา มีเบอร์ชันซ้ายเอ้าให้ โอเคไปยังไปเลย โอเค ลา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  ลาลาเอามาแล้ว เอ้ยมาแล้วจ้า ไปเตรียมพร้อมไป ไปไหม ไป yes ไป ถึงแล้ว นี่เหรอ นี่เหรอเนี่ยใช่ โอ้โห เขาไม่เปิดให้อ่ะเปิด เออเขาไม่เปิดให้นะ ถอยไปไหน พังประตูเลย เข้าไปไม่ได้อ่ะ อ๋อเนี่ยเข้าไปได้แล้ว โอ้ มาเร็ว ห้องอยู่ชั้นอะไร ชั้น6อ๋อ นี่ บ้านเราสวยมากเลยนะเปล่า ชั้นบน ขอสำรวจหน่อยได้ไหม ไม่โอเค ไปขึ้นมาบนเลยชั้น6เดี๋ยวตามไปโอเค อ้าว ขึ้นลิฟต์ไหมล่ะ ก็ดีนะ แล้วกดลิฟต์ใช้ไม่ได้เลย อ้าวทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ บ้า ดันดาดา ชั้นไหนอ่ะ หน้าชั้น6โอเคงั้นต้องทำอะไร กดเยอะได้แหละ นั่นแหละใช่อันนี้แหละโอเคจิ๊บ แล้วกดเลย กดชั้น6เร็วกดแล้วกดแล้ว ชั้น6 ไปชั้น6 เปิดแล้วมาเร็ว โอเค ห้องไหนอ่ะ นี่ นี่เหรอ ใช่ ไขก่อน โอเค อุ้ยมืดเลย เปิดไฟ เปิดไฟ โอ้ นอนก่อนไหมล่ะ ก็ได้นะ เดี๋ยวเราอยู่ข้างนอกก่อน โอเค ไปนอนเลย โอเค ห้องอะไรเนี่ย ไหนดูซิว่าห้องเป็นยังไง อันนี้ห้องอะไร ว้าว น่าจะเป็นห้องเราแหละมั้ง ว้าว มีแอร์ด้วย แล้วก็มี ไปห้องนั้นก่อนดีกว่า นี่ห้องนี้คืออะไร ห้องท่านแน่เลย ต้องเป็นห้องท่าน หรือเปล่า หรือเป็นห้องอะไรเฉยๆ เปิดประตูไม่ได้ โอเค ว้าว ใหญ่เนี่ย ห้องท่านชัวร์ ห้องท่านชัวร์ โอ้ stinky โอ้โอ้ stinky ว้าว เสร็จตา สวยเลย อุ้ย อยู่ห้องท่านจังเลย อุ้ย เปิดได้ด้วย ยังรู้ว่าต้องเปิดได้อยู่แล้วสิ อยากอยู่ห้องท่านจังเลยอ่ะ แต่ไม่เอาอ่ะ นอนได้แค่คนเดียวเอง เราน่าจะนอนห้องนู้น ท่าน เรานอนห้องไหนสรุป มันนอนห้องนู้น เรานอนห้องนี้ โอเค ไปนอนได้แล้ว อ้าว วันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องฟังเพลงเฉยๆอ่ะ อ๋อ โอเค โอเค งั้นจะไปนอนแล้วนะ โอเค ฝันดีนะจ๊ะ โอเค ฝันดีด้วยกัน โอเค อุ๊ย อ๋อ ปิดประตูทำไมเนี่ย ฝันดีแล้ว บ๊ายบาย บาย เดี๋ยวก็นะ โอ๊ย โอ้โห เปลี่ยนหมดท่านเลย อ่ะ ปิดไฟก่อน ปิด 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 ผ้าม่านเหรอเนี่ย มันเรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว น่าจะผ้าม่านนะมั้ง มันไม่น่าผ้าม่านนะ มันเป็นอะไรสักอย่างจำไม่ได้ 24 เปิด 24 เนี่ย บวกไปเลย 25 องศา อุ่นๆ โอเค นอนละ <gasps> โอ้ นั่นอ้าวเช้าละ ง่วงจังเลยนะท่านหลับอยู่หรือมั้ง เปิดหน้าต่างเอาเปิดได้ต่างได้ด้วย นึกว่าเปิดไม่ได้ บรรยากาศเย็นสบาย เปิดไฟหน่อย ปิดแอร์ดีกว่า ก็เย็นแหละ ข้างนอกก็เย็น งั้นเปิด เลย ก็เปิดพัดลมเบอร์1พอ โอเค ปิดไฟ มั้งนะ ไปหาท่านดีกว่าท่านหลับ
เฮียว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 
โอ้ท่านยังหลับอยู่
พอ
โอเคหลับอยู่จริงไหมก็หลับอยู่จริงนะ
เวี
ฮ่าฮ่าฮ่า
เวี
โอ้เปิดไหม
โอ้ยเห็นไก่จังเลย
ถึงได้ ลาลาลา ท่านน่าจะหลับอยู่จะปวดฉี่
ว้าวไก่สวยจริงเลย
เราเล่นไม่ปวดฉี่หรอกแต่อยากอาบน้ำเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว
กากากาปี ฮา
ดูสภาพการฮัลโหลท่านตื่นอะไร
ปี ฮ
ต้องไปแล้วไปเย็นมืดๆเลยไม่ได้เหรอ ไปเย็นก็ได้โอเค กดอาบน้ำก่อนโอเค โอ้นี่ห้องน้ำอ่ะไฟอยู่ไหนอ๋อ
อยู่ตรงใกล้ๆประตู
ไฟอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ อาบน้ำอุ่นๆเลย ฮ่าสบาย เสร็จเรียบร้อย โอ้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 สติงกี้ เอ้ยเดี๋ยวปิดประตูก่อน ปิดแอร์นะขอปิดแอร์นะโอเค ในนี้ไงข้างนอกเย็นๆสบาย ก็จริงอ่ะโอ้เย็น โอเค ว้าว โอเค งั้นจะนอนก็นอน โอเคตามสบาย ลาดาดาดา ลาลาลาอยู่ห้องนี้ดีกว่า โอ้ยอากาศเย็นๆ เดี๋ยวต้องเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยเนี่ย งั้นปิดก่อนดีกว่าอุ๊ยกดผิด ดึงผิด ปิดหน้าต่างไม่ต้องดึงหรอก ปิดไฟ ปิดพัดลม จิ๊บโอเค ปิดประตูโอเคครบ แล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟโอ้อะไรเนี่ย ไม่รู้ เปิดแอร์ดีกว่า บวกไปหน่อย25อุ่น25ดิก็ได้ โอ้โอ้ stinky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  รู้เลย เฮ้ย เออตะดาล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 า ปิดก่อน โอเค หาไฟเปิดก่อนแล้วกันนะอันนี้ไฟ ปิดผิดไฟโอเค ไฟสลับผิดอันนี้จ้างมันเถอะ เปิดไฟเสร็จแล้ว ทำอาหารดีกว่า จึ๊บปิดโอเค โอ้ ขนมอะไรเนี่ย สงสัยเป็นยาเม็ดมั้ง ฉันกินยาอะไรกลุ่มขนาดนั้น ไม่น่าใช่ยาหรอกน่าจะเป็นขนม อุ๊ยอร่อยเลย จึ๊บ เปิดน้ำดีกว่า ล้างจานหน่อยล้างจานหน่อย จึ๊บเอ้ยอึ๊บ เออจึ๊บจึ๊บโอเค โอ้ยก็ได้นี่นะ ข้าวควรแหละแม่กูแม่เป็น ข้าวเย็นวันนี้อร่อยมากเลยนะขอบคุณ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปแล้วล่ะโอเคงั้นบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ บายไว้เจอกันใหม่ต้องไปแล้ว เดี๋ยวลูก <laughs> เดี๋ยวลูกโทรมา โอเค ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกัน บายบาย ฮ่าดาดา นึกปิดประตูไหมเนี่ยไม่ต้องก็ได้ ไม่อยากเจอเว้ยเฮ้เลยบ๊ายบายนะบายบาย อ๋อกดลิฟต์ก่อนจึ๊บ โอเคลิฟต์มาแล้วไปแล้วไปแล้วนะบายบาย ไปดีเนี่ยอุ้ยเปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อน ต้องมีใครแอบดูนะอะไร ไม่อยากจากใจเลยอ่ะจะไม่มีเพื่อนมันเล่นอะไรด้วยแล้ว โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก โอเคไว้เจอกันใหม่ บายบาย โอเคแป๊บนึงนะ ไม่ อยากเจออีกจังเลยอ่ะไปแล้วนะจะไปแล้วเดี๋ยวลูกโทรมาหา เค มาเจอกันใหม่บ๊ายบาย บ๊ายบายบาย แป๊บนึงกดอีกก่อนบายนะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย ท่านไปแล้ว ชั้นไหนเนี่ย อยากเจอกับท่านอีกจังเลยแต่เราต้องไปดูกับเด็กนะ เฮ้ยต้องไปเลี้ยงลูกอีกรอบแล้ว โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยการเลี้ยงลูกเนี่ย